สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านจะโดดเด่นด้านใด มีโชคมีลาภหรือไม่ คาดหวังสิ่งใด จะได้มาไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพุธจะย้ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใด จะได้มา เพราะท่านเป็นคนที่ขยันทำจริง ถ้ามีปัญหามักจะแก้ไขได้ไว แต่ว่าถ้าทำครั้งแรกไม่สำเร็จให้ท่านพยายามทำซ้ำนะคะ อย่าทำแค่ครั้งแรกไม่สำเร็จแล้วถอดใจ ไม่ทำละทิ้งไม่เอา ท่านจะต้องทำซ้ำเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ ต่อมามีเสน่ห์เนื้อหอม จะมีคนเข้ามาหา มีคนดีอยู่ข้างกาย มีคนคอยช่วยเหลือในวันที่ท่านมีปัญหา เป็นที่รักของคนรอบข้างแหละ ถ้าอยากจะทำอะไรจะมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนขอเพียงท่านเอ่ยปาก ถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมีหุ้นส่วนมีลูกน้องบริวาร ท่านพูดอะไรออกไปคนเขาก็เห็นด้วยขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ เขาก็พร้อมที่จะช่วยนะคะ พูดเพราะปากหวานพูดจาน่าเชื่อถือจะได้รับความสำเร็จจากการพูดคุย ใช้คำว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองก็ยังได้ แต่ขอเตือนนิดนึงนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่ช่วงนี้นะคะ ท่านพูดคุยเรื่องสำคัญจะสำเร็จ แต่ท่านจะต้องพูดให้ชัดเจน ช่วงนี้ท่านพูดเร็วมาก อย่าพูดเร็วเกินไปนะคะ เป็นอันว่าพูดจาให้ชัดถ้อยชัดคำ ถ้าเร็วๆก็ช้าลง อย่าคิดเร็ว ทำเร็ว อย่าคิดปุ๊บ ทำปั๊บ ให้มีสติเวลาพูด ให้มีสติเวลาที่ท่านจะตัดสินใจ ถ้าท่านคิดเร็ว ทำเร็ว พูดเร็วจนเกินไป แทนที่ท่านจะได้ประโยชน์นะคะ กลับเสียประโยชน์เฉยเลย ฉะนั้นพูดให้ช้าลงนะคะ คิดให้รอบคอบ แล้วค่อยลงมือทำ และค่อยตัดสินใจค่ะ ถ้าท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ ท่านจะได้รับผลประโยชน์เต็มที่เลยล่ะ ที่สำคัญไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจะลื่นไหลมากขึ้น รอคอยสิ่งใดก็จะสมหวัง และที่สำคัญช่วงนี้มีแต่และและและเนาะ ปัญหาปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลค่ะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่ม ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ บางท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านจะได้สัมผัสหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ท่านเป็นคนที่มีความจำดีเรียนรู้ไว ถ้าเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าท่านก็จะแก้ไขได้รับมือกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ นะคะหากต้องทำอะไรแข่งกับคนอื่นท่านจะชนะ หากที่ผ่านมาท่านตกงานหรือว่าอาจจะรองานว่างงานอยู่สมัครไปหลายที่มากนะคะหากมีการเรียกสัมภาษณ์ในช่วงนี้ท่านจะได้งานทำค่ะ ถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะขายดีกว่าคู่แข่งนะคะ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาเพราะว่าท่านมักจะมีโปรโมชั่นที่แปลกใหม่เพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านเดินทางบ่อยค่ะจะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ ทั้งเรื่องงานและท่องเที่ยว บางท่านการเดินทางจะไกลขึ้นนะคะหรือบางท่าน จะต้องเดินทางไปต่างประเทศกันเลยทีเดียวบางท่านทำบุญบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยทั้งตั้งใจที่จะพาครอบครัวเดินทางไปทำบุญอยู่แล้วล่ะตั้งใจช่วงนี้พอดียังไงก็ต้องไปทำบุญนะคะแต่บางครั้งจะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาชักชวนท่านไปทำบุญค่ะและเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านทำบุญขึ้น ที่สำคัญผลบุญเข้ามาเร็วมากเพราะไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามจะราบรื่นความคิดก็ลื่นไหลส่งผลดีทั้งเรื่องการพูดคุยและการลงมือทำถ้าจะต้องเพิ่มความกล้าให้โอกาสตัวเอง อยากทำอะไรทำเลยค่ะ อยากขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านวางแผนการใช้คำพูดนะคะวางแผนดีๆในเรื่องที่ท่านจะขอโอกาสและเข้าไปพูดคุยจะสำเร็จเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเปิดตัวอย่าเก็บตัวเด็ดขาดมีของดีอยู่ในตัวอย่าเก็บไว้ให้นำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ออกพบเจอผู้คนติดต่อพูดคุยหรือว่ายื่นเอกสารสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเหมาะแก่การทำธุรกรรมด้านการเงินยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินหรืออาจจะนำทรัพย์สินไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้อยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ แต่ทุกอย่างที่ ทำต้องผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเท่านั้นมีเสน่ห์พลังงานในตัวจะดึงดูดคนให้เข้ามาหา ท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นแต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านหรือจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับผู้ที่อายุน้อยกว่าท่านเช่นบุตรหลานลูกน้องบริวารคนรอบข้างที่อายุน้อยกว่า จะได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่ได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆด้านรายจ่ายก็จะหมดเงินไปกับการเดินทางพบปะสังสรรค์พบเจอผู้คนที่ท่านรู้จักหรือแม้แต่คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านนะคะ ได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานหรือได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญจะมีคนนึกถึงซื้อของขวัญของฝากมาให้นะได้กินอาหารอร่อยๆ ที่ท่านไม่ได้กินมานานมีคนเลี้ยงอาหารอร่อยๆมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจแต่ว่าในขณะเดียวกัน ท่านมีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียด้วยและไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ระวังการช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องการเงินถ้าจะซื้อสินค้า โดยเฉพาะท่านที่ต้องซื้อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือนิดนึงอย่าเห็นแก่ของถูกหรือว่าของแถมเด็ดขาด ถ้าซื้อจากร้านค้าก็ต้องเลือกร้านค้า ที่เลือกหลายๆร้านน่ะถ้าท่านเดินทางไปซื้อเองนะเพราะแต่ละร้านราคาจะแตกต่างกันออกไป อย่ารีบตัดสินใจสำหรับการซื้อสินค้า ไปไหนมาไหนให้ระวังจะทำเงินหาย หรือสิ่งของ นะคะ ลืมสิ่งของไม่ได้หยิบกลับมาด้วยให้ระวังข้อนี้ด้วย จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะอย่าหลงคารมเด็ดขาดอย่าให้เพื่อตัดความรำคาญเพราะเงินออกจากมือท่านไป ให้ท่านทำใจได้เลยว่าท่านจะไม่ได้เงินคืนระวังจะทะเลาะหรือว่าผิดใจกับคนรอบข้าง เรื่องเงินเงินทองทองวิธีแก้ท่านจะต้องใจแข็ง เตรียมซ้อมคำพูดคำปฏิเสธรอเอาไว้ได้เลยค่ะคำไหนที่พูดแล้วไม่ทำลายน้ำใจปฏิเสธแบบนุ่มนวลเตรียมรอได้เลยมีมาแน่นอนคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงิน แต่หากท่านไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะคนนี้เขาเป็นคนที่ดีมากคอยช่วยเหลือท่านนะคะให้เงินเข้าไปเลยนะ ให้ในจำนวนที่ท่านสามารถให้ได้ถือว่าเป็นการถนอมน้ำใจเพราะท่านจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจนะไม่กล้าทวงเงินหรอก นะฉะนั้นให้ใช้วิธีที่แนะนำนะคะค้าขายผ่านโลก โซเชียลออนไลน์เด่นมากๆโดยภาพรวมแล้วดาวพุธย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภมากกว่าสองเรื่องมีคำว่าโชคลาภแต่โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากตัวท่านนะคะมีปัญหาให้รีบแก้ไขและอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นบางอย่างถ้าไม่สำเร็จในครั้งแรกให้ท่านทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จเพราะยังไงซะในช่วงระยะเวลานี้ยังไงท่านก็จะทำสำเร็จ และที่สำคัญนะคะความพยายามของท่านจะนำมาซึ่งข่าวดีบางท่านได้บ้านได้รถเลยนะในช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ยังมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านนะคะจะรับมือกับเรื่องราวเหล่านั้นยังไง อย่าใจร้อนวู่วามอย่าปากไว ถ้าท่านโต้ตอบแบบมีสติบอกได้เลยว่าเขาจะไม่เข้ามายุ่งกับท่านอีกนานเลยทีเดียวค่ะ นะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ